ถ้าคุณกำลังฟังเงาเล่าเรื่องอยู่ แสดงว่าคุณกำลังนั่งอยู่ในความมืด และกำลังจินตนาการถึงเรื่องราวที่อาจจะเกิดขึ้นจริง คืนนี้จะมาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น เรื่องที่ทำให้ฉันต้องย้ายบ้านหนี และจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเลยว่า หลุดพ้นจากมันได้จริงหรือเปล่า เรื่องมันเริ่มเมื่อตัดสินใจย้ายมาอยู่บ้านเช่าหลังนี้ มันเป็นบ้านไม้เก่า สร้างตั้งแต่สมัยคุณปู่ของเจ้าของ ดูทรุดโทรมแต่ราคาถูกจนน่าตกใจ เจ้าของบอกว่าคนที่เคยอยู่ก่อนหน้า หายไปเฉยๆ ไม่ได้จ่ายค่าเช่า ตอนนั้นก็คิดเข้าข้างตัวเองว่าอาจจะหนีหนี้ หรือมีเรื่องส่วนตัวที่ทำให้ต้องจากไปแบบเงียบๆ ไม่เคยคิดเลยว่า การหายไปนั้นมีความหมายตามตัวอักษรอย่างแท้จริง คืนแรกที่ย้ายเข้ามา บรรยากาศมันก็เย็นยะเยือกแปลกๆ ทั้งที่อากาศไม่ได้หนาวเลย เหมือนอุณหภูมิในห้องลดลงไปหลายองศา และฉันเริ่มเห็นเงา มันไม่ใช่เงาที่เกิดจากแสงสว่าง แต่มันเป็นเหมือนเงาดำทะมึนที่ไม่มีที่มา
ที่ฉันเห็นแวบๆเสมอที่มุมหางตา พอหันไปมองตรงๆ มันก็หายไป เหมือนมันไม่เคยมีอยู่ และนี่คือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง
ลมพัดแรงวูบ เสียงกุกกักเบาๆดังมาจากเพดาน เสียงนกฮูกร้องอยู่ไกลๆ หลังจากนั้น เงาก็เริ่มมาถี่ขึ้น ทุกครั้งที่เดินผ่านกระจกบานเก่า ทุกครั้งที่มองไปที่ผนังขาวๆในห้องนอน มันจะแวบมาเพียงเสี้ยววินาที เป็นเงาที่ดูคล้ายมนุษย์ แต่บิดเบือนและดำมืดกว่าปกติ
จนกระทั่งคืนหนึ่ง ความเงียบในบ้านหลังนี้มันหนาแน่นจนน่ากลัว และฉันเริ่มได้ยินเสียงครวญ อืม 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 มันเป็นเสียงที่เบามากๆ เหมือนดังมาจากที่ไกลๆ แต่เจาะลึกเข้ามาในกะโหลก ไม่ได้ดังจนน่ากลัว แต่ดังพอให้รู้สึกรำคาญใจ และขนลุกไปพร้อมกัน
มันไม่ใช่เสียงผู้ชาย และก็ไม่ใช่เสียงผู้หญิงชัดๆ แต่มันเหมือนเสียงของใครบางคน ใครบางคนที่กำลังต่อสู้กับความเจ็บปวดอยู่ลึกๆ หรือกำลังพยายามเปล่งเสียงออกมา แต่ทำไม่ได้
ฉันเดินไปรอบๆบ้าน คืนนั้นลมพัดแรงวูบ เหมือนมีอะไรวิ่งผ่านตัว
ฉันปิดหน้าต่างทุกบานเพื่อกันเสียง แต่มันก็ยังดัง ดังมาจากที่ที่ไม่มี เหมือนดังมาจากเงาในห้องที่ฉันมองไม่เห็น ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากทุกมุมห้อง มันทำให้ฉันแทบจะเป็นบ้า
ในความกลัวนั้น ฉันค้นพบสมุดบันทึกเก่าๆ เล่มหนึ่งซ่อนอยู่ใต้พื้นไม้ที่ผุพัง ใกล้เตียง หน้าปกสมุดมีรอยไหม้เกรียม และทันทีที่ฉันเปิดมันออก กลิ่นอับชื้น และกลิ่นบางอย่างที่เหมือนกลิ่นสนิมก็โชยขึ้นมา นี่คือของที่ถูกทิ้งไว้โดย ผู้เช่าคนก่อน อย่างแน่นอน
สมุดบันทึกเล่มนั้นไม่ได้บอกชื่อผู้เขียน แต่เต็มไปด้วยข้อความที่หวาดผวา และภาพวาดที่ดูคล้าย เงาดำ ข้อความส่วนใหญ่เป็นเหมือนการบันทึกประจำวันของคนเสียสติ มีข้อความหนึ่งเขียนด้วยลายมือหวัดๆว่า มันอยู่ในเงาของฉัน มันไม่ได้ตามมา แต่มันอาศัยอยู่แล้ว อีกหน้าเขียนว่า เสียงครวญมันมาจากในตัวฉัน หรือเป็นเสียงที่พยายามจะเตือนฉัน ฉันแยกไม่ออก
ฉันเริ่มค้นหาประวัติบ้านหลังนี้อย่างจริงจัง ฉันโทรหาเจ้าของบ้าน แต่ปลายสายกลับไม่มีคนรับ และเพื่อนบ้านเก่าแก่ ทุกคนเลี่ยงที่จะพูดถึง
จนกระทั่งฉันได้คุยกับคุณยายข้างบ้าน ท่านเล่าให้ฟังอย่างลังเลว่า บ้านหลังนี้มีชื่อเรียกว่า บ้านเงาผูกมัด มีคนหายไปจากที่นี่แล้วอย่างน้อย3 คนในช่วง 50 ปีที่ผ่านมา และผู้เช่าคนสุดท้าย เขาเริ่มหมกมุ่นกับเงาของตัวเอง เขาบอกว่าเงาของเขามันลึกเกินไป และเขาเห็นอีกคนในนั้น
คุณยายทิ้งท้ายด้วยคำพูดที่ทำให้ฉันขนลุกไปทั้งตัวว่า เมื่อเงาของคุณเริ่มพูดได้ คุณจะไม่มีทางออกไปจากบ้านหลังนี้ได้หรอก
เสียงนาฬิกาแขวนดังติ๊กตอก ช้าลง และดังขึ้นเรื่อยๆ เสียงครวญเบาๆ ที่เคยได้ยินค่อยๆดังขึ้นและใกล้ขึ้น ฉันรู้แล้วว่าต้องย้ายออก แต่ความหลอนมันเร่งเครื่องขึ้น มันเหมือนจะรู้ว่าฉันกำลังจะหนี
คืนนั้นเป็นคืนที่เลวร้ายที่สุด ฉันยืนอยู่หน้ากระจกเงาบานเก่า ที่ทางเดิน ฉันเห็นตัวเองยืนอยู่ แต่ข้างหลังมีเงาของผู้หญิงอีกคนยืนอยู่
มันไม่ได้สะท้อนจากด้านหลังของฉัน แต่มันซ้อนทับอยู่ในเงาของฉันเอง เหมือนภาพแตกๆ ที่ซ้อนกันอยู่
ฉันยกมือขึ้น เงาสะท้อนในกระจกก็ยกมือขึ้น แต่เงาดำที่ซ้อนอยู่ มันกลับสั่นไหวและบิดเบือน เหมือนมันกำลังพยายามฉีกตัวเองออกมา ทันใดนั้น เสียงครวญที่เคยเบา ก็เปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบที่ข้างหูของฉัน
ไป อยู่กับฉัน เราจะไม่เดียวดาย ฉันตกใจจนแทบจะกรีดร้อง นกร้องเสียงดังมาจากนอกหน้าต่าง เหมือนจะเตือนอะไรบางอย่าง ฉันพยายามถอยหลังหนี แต่เงาในกระจก เงาที่ซ้อนอยู่ มันกลับยื่นมือที่บิดเบี้ยวออกมาจากกระจก เหมือนจะคว้าตัวฉัน ฉันวิ่งหนีสุดชีวิต ล้มลงกับพื้น และเมื่อฉันหันกลับไปมอง เงาในกระจกก็กลับเป็นเงาของฉันคนเดียว เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ความหลอนไม่ได้จบแค่นั้น เงาเริ่มเล่นกับความคิดของฉัน ทุกครั้งที่ฉันมองพื้น ฉันเห็นเงาตัวเองขยับ แม้ไม่มีแสง ทุกครั้งที่ฉันมองผนัง ฉันเห็นเงาดำนั้นเย้ยหยัน ฉันเริ่มสงสัยว่า ตัวฉันเองยังเป็นตัวฉันเองอยู่ไหม หรือเงานั้นได้ผนวกเอาจิตวิญญาณของฉันไปแล้ว เหมือนที่มันทำกับผู้เช่าคนก่อน
ฉันไม่รอช้า ตัดสินใจหนีออกจากบ้านทันที ไม่เก็บอะไรอีกแล้ว ฉันคว้าแค่กุญแจรถและสมุดบันทึกเล่มนั้นออกมา เมื่อฉันกำลังจะออกจากบ้าน ที่ประตูทางออก ฉันพบว่าฉันยังไม่ได้พลิกไปอ่านหน้าสุดท้ายของสมุดบันทึก ฉันเปิดมันออก และเห็นข้อความสุดท้ายที่ผู้เช่าคนก่อนเขียนไว้ ไม่ใช่ลายมือหวัดๆเหมือนเดิม แต่เป็นลายมือที่ดูสงบ เขียนไว้ว่า
เงาไม่ได้ต้องการแค่อาศัย มันต้องการเป็น และเมื่อมันเป็น เธอจะออกไปไม่ได้ เพราะเมื่อเธอเชื่อว่าเธอเห็นเงา นั่นหมายถึง เธอเป็นมันไปแล้ว ข้อความสุดท้ายทำให้ฉันตัวชา และเมื่อฉันเงยหน้าขึ้นมองที่มุมห้อง ฉันเห็นเงาของตัวเองกำลังโบกมือลา แต่ไม่ใช่เงาจากตัวฉันที่ยืนอยู่
วันนี้ฉันย้ายออกจากบ้านหลังนั้นมานานแล้ว แต่ทุกครั้งที่ฉันมองเงาตัวเอง ฉันก็ยังเห็นมัน เงาดำทะมึนที่ซ้อนทับ และบางครั้ง ฉันก็ยังได้ยินเสียงครวญ มันไม่ได้ดังมาจากที่อื่น แต่มันดังมาจากข้างใน และฉันก็ไม่แน่ใจว่า เสียงนั้นเป็นเสียงของใครกันแน่